ว้าว อุ้ยเจอนางรำ อุ้ยพี่รำสวยมาก โอ้โห นางรำ ว้าว นางรำที่แบบว่า เหมือนศาลพระภูมิ ก็ใช่ไง โอ้เปิดไฟหน่อยนะจ๊ะ กดเปิดไฟตัว E หรือเปล่า หรือว่าตัวอะไร
เอฟเปล่า
ตัว F ไม่ใช่ ตัว G ตัว T ตัว ตัว C อ้าว
แหละ
<laughs> กดอันนี้ <laughs> อ้าว
<laughs>
งงเลยจ้ะ ติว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 
คอมใครเหรอคะ
คอม คอมป๊าป๊าซื้อให้ค่ะ น่าจะคอมป๊าป๊าแหละ นับว่าเป็นคอมป๊าป๊าหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เขาว่าจะเจอข้าวต้มมัดนะคะทุกคน อุ้ยพอดีเลยหิว <laughs>
ไหนอะ
อะไรอ่ะ เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
ผิดทางวองเว
ทางไหนนะ ที่ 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 อ้าว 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 นี่ขึ้นทางนี้มาเลย เพื่อนจ้า เพื่อนจ้า ทางนี้จ้า เพื่อนมาเป็นเพื่อนหน่อยจ้า
ขำไม่ฟังเลยค่ะ
ว้ายว้ายอยู่เลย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 เมื่อกี้อะไรเราไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหมแล้ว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 
<laughs>
เดี๋ยวขอหัวเราะให้ท่านผู้ชมฟังก่อนนะคะ ผีผีนางรำอย่าพึ่งนะ <laughs> โอเค เราไปประจนภัยกันเด้อกับผีนางรำนะคะ ว้าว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 เมื่อกี้เอ้ย โอ้โหบอกมาไม่ส่งสีกันเลยนะเธออะโอ้โหเธอไม่ส่งสีกันเลยนะฮะฮะไม่ส่งสีกันเลยนะฮะเฮ้ยเจอเพื่อน ไม่ใช่ ไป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 นางรำตามมาแล้ว นางรำก็ช้าเหมือนเราเลยเนาะ ว้าว เจอเพื่อนอีกสองคนนะ โอเค นางรำไม่ตามละ เพลงก็ร้อนเกิน โอ้ my god ว้าว เปิดสิ อ้าว เพื่อนไปไหนหมดอ่ะ ส่งทางหน่อยสิ เพื่อนก็มากับเราสิ เธอจะกลัวอะไรอ่ะ ตีดูว่า <laughs> โอ้ยตาปีนบันได รอเพื่อนดีกว่า ไม่อยากทอดทิ้งเพื่อนไป เพราะว่าเรากลัว <laughs> อ่ะเพื่อนเร็วๆค่ะ อยู่ปออะไรคะ อยู่ปอสามค่ะ เกมอะไร เกม Roblox ค่ะ เพื่อนเดินดีๆนะ เพื่อนอย่าตกนะ เพราะว่าเราเป็นกำลังใจให้เพื่อนอยู่นะ สู้ๆสู้ๆนะเธอสู้ๆสู้ๆ สู้สู้สู้ขึ้นมาขึ้นมาสู้สู้สู้เออเอออ่ะอ่ะเหมือนขับรถตีเต็นเลย โอเคเพื่อนโอ้ยเธอเธอเก่งมากเลยโอ้ my god ว้าว ว้าว เดินตรงไหนล่ะทีนี้ อ้ามีสมองค่ะค่ะว้าว ว้าเป็นเนี่ย เพื่อนเดินผ่านเชือกมาอ๋อ เดินดีนะเราเนี่ยเออเดินดีนะ เราเป็นคนที่จะรอไว้กำลังใจเธออยู่นะเธอเธออย่าตกนะฉันไม่ได้นะโอเคไปเธอ เธอนำหน้าฉันไปเลยฉันกลัว ไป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 มีอะไรเดี๋ยวฉันค่อยวิ่งหนีเธอก็ตุยไปเลยนะโอเคนะ ไอ้เธออย่าเพิ่งตุยสิ ว้าวอะไรอะ ว้าวว้าวว้าว ไปสิเพื่อน
คืออะไรก๊อกน้ำ
โอ้ก๊อกน้ำ <laughs> มีก๊อกน้ำกลางป่าด้วยเหรออะไรอะ ไปเธอไปก่อนเลยเธอไปก่อนเลย
เขาบอกให้กินน้ำก่อน
กินน้ำก่อน
น้ำจะหมดแล้วลูกกินน้ำกินน้ำแบบ
น้ำก็จะลดอะสิ
งั้นต้องไปเติมน้ำในก๊อกไง
เพื่อนเพื่อนเพื่อนขึ้นมาเร็วฉันกลัว ว้ายโอ้ยรู้แล้วอะไร ข้าวต้มมัดนี่ไง
สไปเดอร์แมนป่ะ
<laughs> ข้าวต้มมัด เพื่อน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 มายังมายังเพื่อนอย่าเพิ่งตุยนะไปยัง โอเค ยังอยู่ เออยังอยู่ โอ
โอ้
ยมีการสร้างมีการสร้างมามามาเพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่ต้องกลัวเราอยู่เคียงข้างเธอ ไปค่ะ Let's go กันต่อไปไปไปเธอนำหน้าไปเลยเธอนำหน้าไปสิ ใคร มันมาอีกแล้วใช่ไหม มันมาอีกแล้วใช่ไหมมันมาอีกแล้วใช่ไหมเพื่อนขึ้นมาเร็วมันตามเราเรามาอยู่หรือเปล่า อ้าวโอ้ยโอ้ยคุณวิยานะคะคุณวิยา โอ้ยแล้วจะมาทำไม ผมไม่อยากอยู่นะพี่ เอ้ย เสียงคำก็แบบโอ้โหอร่อยกว่าหนูอีกคู่ คุณ ลุงผีนางรำเพื่อน
เสียงขำ
เสียงคือแบบว่า โอ้โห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  โอ้ยขึ้นไปแล้วเฮ้ย ชื่ออะไรเกคะชื่ออะไรซีเออร์สันจะเพื่อนไปไหนละอ้าว เพื่อนตุยแล้วเหรอเพื่อนยังไม่ตุยที อืมอืม เฮ้ยเจอเพื่อนไม่ใช่ เอ้ยเอ้ย เฮ้ยเจอเพื่อนอ่ะ เฮ้ยเจอเพื่อนมา อุ้ยเจ๋งมากเจอเพื่อนเจอเพื่อนลูก ลูกลูกเจอเพื่อนลูก เฮ้ยอะไรอ่ะ ลงเสบโอ้ยนี่ก็มาดักหน้าอีกแล้วเนาะคนจะเดินเนาะ เนาะพี่เนาะโอ้ยนี่ก็เนาะ มาเร็วเพื่อน ฉันรอเธออยู่เคียงข้างเธอนะจ๊ะ ไปจ้า
สนุกไหม
สนุกค่ะแต่โอ้ ตื้อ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 เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โหผีเต็มเลยค่ะ โอ้ยยายสบเล อาซาบะเล อาซาบะเหลือ ว้าวว้าวว้าวเธอเพื่อนเธอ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 อย่าตกลงไปนะเธออย่าตกลงไปนะ ถ้าเธอตกเธอต้องตุยแน่เลยอ้าวแล้วเราไปตรงไหนต่อล่ะเธอนำหน้าไปเลยเธอเราไม่รู้ล่ะเธอ โอ้ยนี่ก็เธอลงออกมาทุกทีเลยฉันถามหน่อยเธอจะอ้าวอ้าว อ้าว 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 อะไรอ่ะ อ้าวเราวาร์ปได้ อ้าวแบบนี้ก็ว้าวุ่นเลยสงสัยมันเตรียมผีมาเพื่อนนำหน้าไปเลยเราเกรงใจค่ะ ไปเลยเพื่อนเพื่อนบอกไม่น่าไว้ใจ ว้าวว้าว เพื่อนรอด้วยเพื่อนรอด้วยโอ้ โห โอ้โห
ผีเต้น
ผีเต้นอาด็อกด็อกอาเดวเดวอาอาอ้าวโยโยอ้าวโยเข้าไปโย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 มันคือผีอิสลามไหมเนี่ย
ใช่เหรอ
หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน โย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 เราอย่าไปลบหลู่นะคะ ผีค่ะอย่าลบหลู่ค่ะไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวโดน
เราไม่ต้องเราต้องเต้นกระโดดแบบเขาดิ
อะไรคนอันนี้คือ คนเอาเพื่อนหาย
เพื่อนเดินมาฝั่งนี้ลูก
ไอโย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 อ้าวโยโยโยพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตามเพื่อนไม่ทัน เอ้ยกลัว ไม่ได้กลัวหรอก <laughs> ไม่อยากเจอ อ้าว ว้าอีกแล้ว
คอนเสิร์ตข้าวต้มมัด
<laughs> แล้วมันจะตามอะไรมานะหนาฉันถามเธอหน่อยสิ เออรอด้วยเออไม่รอกันเลยอะ <laughs> ฉันอุตส่าห์เพื่อน ว้าวเจอเพื่อนแล้ว ว้าวเจอเพื่อนแล้วว้าวเจอเพื่อนแล้ว ว้าวเจออู้
เอาวากินน้ำก่อน
โอ้ยคอนเสิร์ตอีกแล้ว ว้าวเจอคอนเสิร์ตอีกแล้ว ว้าวเจอคอนเสิร์ตอีกแล้วป้าโอ้โหคอนเสิร์ตนี่มาเป็นไฟเลยน่าจะแบบว่าอันนี้จริงนะ น่าจะมันจริงนะโอ้ยคอนเสิร์ตมาเป็นไฟเลยโอ้โหเอาไป
ปาร์ตี้ข้าวต้มมัด
ไปไปไปโยโยโยเอาไปไปเอาเข้าไปเข้าไปอ่ะโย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  ไปไปโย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  โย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 ไปไปไป
เพลงเพลงมันมันเหรอลูก
เต้นก่อนเต้นก่อน เต้น เต้นก่อนเต้นก่อนเต้นไม่ได้ไม่มีท่าเต้นนะ ไอ้ยุอืมอืมอ๋ออ๋ออ๋อเสียงหาย
ลูกไปกดมันหายไป
อืม เออมันมากแต่รู้สึก รู้สึกร้อนขานะคุณ <laughs> รู้สึกร้อนขานะ เออนั่นพิธีอะไรกันนะ พิธีตาเขียวหน้าเขียว เอ้ยเพื่อนรอด้วยดิ อ้าวเพื่อนไม่รอกันเลยอ้าว
โอ้ย่า อ่า
มวยปีไปปุ้นมวยปีไป ไม่กลัวหรอคะไม่กลัวค่ะ เฮ้ยเพื่อนรอด้วยสิอ๋ออ๋อ อ๋อนึกว่านึกว่าผีเพื่อนกระโดดอยู่ <laughs> รอด้วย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 นั่นไงนึกว่าผีนึกว่านึกว่าผีโอ้โหกระโดดอยู่เต้ว ไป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 มวยปีไปเต้ยมวยปีไปปุ่น จิ้วอู้อ๋อเพื่อนนึกว่าผี ไปสิไม่ไปอ่ะโอ้โหเป็นคุณไม่กล้าเลยเป็นลูกผู้ชายนะเราต้องกล้าหาญเพราะเราเป็นลูกผู้ชายโอ้โหเลิศมากแม่หน้าคือแบบว่าโอ้โห น่าจะเป็นคนเวียดนามจริงนะเนี่ย ส่วนผมคนไทยค่ะ โอ้ยเดินก็ช้าเดินเต่าล้านปีนอ๋อคุณหนูก็ต้องเดินแบบ แบบลูกคุณหนูหน่อยเนาะเออเออว่าไปอ้าวเออเกือบตกเอาสิอ้าวสิเออไม่ตกเอาสิ เอาสิเอาสิเอาสิเออใครจะมากล้าทำ ด้าล่ะ เออเซอร์เอาไซ ตีอุ้ยใครอะ หน้าไม่ออกโอ้ยอ้าว อ้าว เริ่มใหม่อืม เริ่มใหม่ตรงไหนล่ะอ๋อกระโดดขึ้นไปแล้ว อ่าไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ผมเว้ย ฮะ ผมไม่ได้เป็นคนใจลงใจร้อนอะไรขนาดนั้นนะครับอ้าวอ้าวนี่หาเรื่อง อ๋อผมไม่ได้เป็นคนใจร้อนนะครับทุกคนผมแค่เป็นคนแบบว่า ขี้วีนเฉยๆไม่ใช่สิผมแค่เป็นคนแบบว่าเอ่อต้องใช้สมาธินะครับ อ่าไปไปไป เออต้องใช้สมาธินะทุกคนเออ
ตรงไงลูกทำไมเดินไม่ตรงไง
เมาส์ขยับไม่ได้อะเอาอ้าวอ้าวเมาส์ อ้าวเมาส์อยากหาเรื่องเมาส์อยากหาเรื่องนะคะทุกคนเพื่อนเรารอเราอยู่เต็มเลยอะเพื่อนเพื่อนเราต้องขอโทษที่เราทำผิดด้วยนะคะเพราะว่า อ้าวอ้าวเดินไม่ตรงแล้วไปค่ะ มีสติวินัย ไปค่ะเพื่อนไปค่ะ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  ไปค่ะเพื่อนเออเพื่อนเราด้วยนะคะเพื่อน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 ไปกันหมดเลยค่ะ เหลือแต่เราแล้วค่ะรอ วายผีมาแล้วค่ะ ผีร้องตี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  อืมโอเคยังมีเพื่อนเหรอ อืมยังมีเพื่อนรออยู่นะคะ ว้าวไป เพื่อนเพื่อนเพื่อนเร็วเร็วเร็วไม่ไปโอเคไม่รอ เติมน้ำก่อนกินน้ำให้หมดก่อนแล้วก็ค่อยเติม กินกินกินอีกกินอีกกินเข้าไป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 
หมดแล้วเต็มแล้วเติมน้ำเลย
กินเข้าไป เติมอยู่ค่ะ
เอาเติมน้ำมัน
ตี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 แล้วเราไม่อยู่เนี่ย ไม่เติมถ้าอยู่นี้ เติมเออ เราไม่เติมร้อยเลย ไป let's go ไปไหนอะเพื่อนไปไปสิ อ้าวเราว้ายนี่ก็มาทำไมเพราะฉันไม่เปิดไฟนี้แล้วเธอก็มาเลยนะ โอ้ยหัวใจแทบปิว อะไรเธออะ แล้วหัวติดเข้าใจปะ เออคุณเป็นคนเนาะ คนเนาะไม่ใช่ผี เราก็โอ้ อ้าวนี่ก็ตามมาอยู่ได้ ถามหน่อยตามมาทำไม อ้าวนี่นางรำก็หาเรื่องตามเนาะนี่ก็หาเรื่องตามผีนี่ อ้ โหนะ ลงตกดอยได้ <laughs> อะไรเธอโอ้ยมีคนอยู่ว้าวเต็มเลยแปลว่าเพื่อนรอเราอยู่ โอ้ยเฮลิคอปไปด้วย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 อ้าว อ้าว โอ้จะไปสักหน่อยไปไปไปเพื่อนไป พวกสาวๆไปกันเถอะสาวๆ อยู่นั่นแหละที่มัน จีจีจีผีนี้มาอีกแล้วมันน้องจี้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 เหรออย่าลืม เอ๊ยแย่งกันขึ้นจ้ะไปจ้ะแย่งกันขึ้นจ้ะ นั่นไงว่าแล้วอยู่ฝั่งโน้นหายไปแล้ว หายไปต่อหน้าต่อตา ถ้าฉันอยู่ต่ำกว่านี้นะฉันตบอยู่ที่ หายไปต่อหน้าต่อตาอะร้องอะไรวะ <laughs> ไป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  มาเลยมาเลยไม่ต้องเกรงใจผู้สาวผู้สาวไปเลยผู้สาว อ้าวไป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  ไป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  ไป นั่นน่ะมีเพื่อนอยู่ รอเพื่อนก่อนนะคะรอทำไมคะเราเขาไปเอาน้ำก่อนนะคะน้ำเย็น อ้าวเพื่อนไปหมดแล้ว ใช่ไม่รอเลยพอฉันไม่ไปเธอก็ไม่ไปพอฉันไปเธอก็ไป ผีตัวนี้มาอีกแล้วเธอจะตามฉันไปถึงไหน อ้าวไอ้ชิไม่เข้าพวก อ้าวผิดด้าน <laughs> ไปเพื่อนนำหน้าครับไปครับเออเก่งมากเพื่อนเพื่อนต้องนำหน้าเราไปเพราะว่าเพื่อนเก่งใช่ปะ เด็กเว้น
เด็กแว้น เงี้ยว ปีนเขามีเด็กแว้นด้วยเหรอ
ว้าวเราอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งนะคะเป็นบ้านของพีตานี ว้าวพีตานีมาเรีย ว้าวว้าว ว้าว อ้าว อ้าว ว้าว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 ไปแล้วไปแล้วขอไปด้วยไปด้วยไปด้วย ขอไปด้วยเอ้ยอะไรอ่ะอะไรเธอ ไปไปไปเพื่อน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 เออไปไปไป ลงลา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 เลลาลาลาเลโอ้ my god ว้าว ว้าว โอ้อานะโมดาสาระคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมสัมพุทธัสสะเข้าไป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 ได้ไหม ไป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 แมปแล้วคะแมปแล้วคะ แมปอะไรเอออะไรนะสามสิบสามจุดศูนย์นะ อ้าว อ้าวเพื่อน ไปเพื่อน รอเพื่อนคนอื่นมาก่อน เพราะว่าเรากลัวนะคะทุกคน เฮ้ยเมื่อไหร่จะมา เดินไปน้ำเย็นแล้วเนี่ย
ทัด
รักเธอ
สอนฟิวพ่อให้หน่อย
รู้ไหมเมื่อกี้โบตันลือเป็นน้ำเย็นเลยอะแล้วน้ำเย็นก็ออกมา อ้าวผีตัวนี้มาอีกแล้วมันหาเรื่องไง แล้วเราก็หาเรื่องมาคนเดียวด้วยนะสิ เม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 อ๋อเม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  ไลฟ์สดนานยังคะ ก็ไม่นานเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็นานอยู่แหละเนาะ ถือว่านาน ถือว่านานนะคะ โอ้โหว้าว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  เอ้ยเพื่อนมาเร็ว มันกระโดดกระโดดกระโดดจะขี่หลังฉันอยู่ แต่ว่ามันไม่มีมือก็เลยขี่ไม่ได้ ไปเลยเพื่อนไปไปไป ผีตัวนี้มีนิสัยที่มาแบบเป็นมิตรนะคะ บางทีบางตัวก็จะไม่มาแบบเป็นมิตรนะ บางตัวก็จะมาแบบไม่ช็อกโกแลตเป็นมิตรนะ เพราะว่าโบตันเองเนี่ย
มีมิจฉาชีพเลย
<laughs> พี่สอดซีบหลอกโอ้ยกินน้ำนะคะ กินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อยโอเค ส่งไฟฉายยามค่ำคืนไปเพื่อนไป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 ว้าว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  ทำไมตอนกลางคืนมันนานจังนะ ไปไป ให้ครบสี่อัน ว้าวว้าวว้าว ตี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 อ้าวแบตไฟฉายเราเหมือนจะหมดนะทุกคน ไปเร็วเพื่อน ไปเพื่อนนำหน้าเลยไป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  ไปไปไปแล้วไปแล้วเอออ้าวอ้าวเพื่อนไม่ส่งไฟฉาย ดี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  ดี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 ไปทางนี้เพื่อนทางนี้ทางไหนขวาซ้ายดี เพื่อนไปไหนทางนี้เนาะ ไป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  ว้าว
คนข้างๆน่ากลัวจังค่ะ
อ่ะบ้าไง
น่ากลัวผี
<laughs> บอกทุกคนคิดว่าน่ากลัวเหมือนผีน่ากลัวกว่าผีจริงไหมคะ เหมือนว่าจริงนะ แมปชื่อว่าอะไรคะ เล่นไม่น่ากลัวเลยได้ค่ะเดี๋ยวเล่นให้น่ากลัวอีกค่ะ หมายถึงโบตันนะ มาผมมาเราเล่นให้น่ากลัวไปเลย ทุกคนตะเลงแต่งเด้งไปเลยไป หนึ่งสองสามไปโอ้โหทุกคนโอ้โหบันไดน่ากลัวมากโอ้โหเขาตัดบันไดครึ่ง เวอร์เกินไหม มันจะดูไม่ค่อยน่ากลัวไหมทุกคนแต่ว่านะ อุ้ยคุณคนผีจะมาแล้วนะคะฟู น่ากลัวตรงไหนอะ ไปนะคะเขามีลูกศรชี้ตรงนี้อยู่เอาแล้วเพื่อนหายไปไหน เธอมาเร็วเธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอให้แต่เธอทำแต่เธอทำให้ใจฉันมันมันมันไม่โอ้โอ้ย ไปเลยไปเลย
ผีไม่น่า
ผีไม่น่ากลัวเลยแต่น่ากลัว <laughs> อ้าวเพื่อนหายอ๋อ โอ้ยเมื่อกี้ล็อกมันเป็นไฟเลย ไกลมาก ว้าว ว้าวว้าว ถึงแล้วว้าว
ไฟไหม้
ว้าว ไฟไหม้ เก้าหนึ่งเก้าแฮไม่ใช่แล้วคนละอย่าง อุ้ยคน คนกำลังอาบน้ำแดงอยู่นะคะทุกคน อุ้ยน้ำแดงแบบร้อนๆนะบอกแต่ว่าน้ำร้อน ร้อนๆนะบอกแต่ว่านรก เอ็ดเนียวงับเอ็ดเนียวงับเงี้ยดีค่ะเจ๊ตัน ดีค่ะอ้าวเพื่อนไม่อยู่แล้ว เราก็ต้องรอเพื่อนก่อนนะคะ อ้าวเพื่อนไม่อยู่ อ่าแรงผีมาแล้ว
นรกเฮลบอย
<laughs>
นรกหวานเชียว
นรกหวานเซียวนะคะทุกคนแต่ตอนนี้คืออันนี้น่ากลัวและเราเล่นอยู่คนเดียวนะคะ ว้าวเจ๋งไปเลยเราเล่นอยู่คนเดียวว้าว พอจะมีเพื่อนให้เราทักสองอ้านั่นไงเจอแล้ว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 อยู่ตรงนู้นว้าวเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เดินย้อนกลับไปลูก
อ๋อ แปลว่าเราต้องเดินไปข้างหน้าต่อนั่นเอง อ้าว อ้าว ทำไมเราไปทางนี้ อ้าวมันหลอกเรานี่หว่าเออ
นั่นนะทางข้างข้างหลังเดินลงมาถอยมาถอยมา ถอยมา อยู่ทางซ้ายมือ
ซ้ายนี้
หน้าตรงไปเออตรงซ้ายมือ นั่นน่ะเลยไปแล้วเลยแล้ว นั่นแหละเออ
เนี่ย ทางเดิมหรือเปล่าทางทางนี่นะ โอเค ทาง นี้ก็ทางนี้ ตี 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 ตีเพื่อนมาเร็ว
ตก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 ระวัง
ไม่ตกจ้าไม่ตกจ้าเชื่อ BOTUN เถอะ เชื่อโยมนะเอ้ยไม่ใช่ เชื่ออาตมานะโยม <laughs> ไปแล้วอาตมาไปแล้วโยมช้าแบบเนี้ยอาตมาไปแล้ว อาตมาช้าเออไม่ใช่โยมช้าแบบนี้อาตมาไปก่อนแล้วนะอาตมาผมขาวนี่เห็นไหม ตอนมีจังหวะพีมาเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยน่ากลัวนะทุกคนตอนนี้ยังไม่น่ากลัวที อันนี้เป็น obby ไปก่อน obby ชิวๆหาฟูแล้วก็มีเพลงแบบเธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่ทำให้ใจฉันอ้าวอ้าวอ้าวไอ้นี่ อ้าวไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่ามันเพราะว่าเราเรา เราไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาจากไหนนะสวัสดีค่ะไอรินสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทั้งสามร้อยห้าสองสองล้านห้าสามหมื่นห้าล้านห้าสิบห้าโบท ไม่ใช่ทั้งสองล้านแปดสิบห้าคนนะคะโหเยอะมาก
ตันโชคดีมากมีพ่ออยู่ข้างๆนั่น
นั่น นั่น ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ เดี๋ยวเดิน แบน แบนไงแบน แบนไงเดี๋ยวโดนแบน แบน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 โบแบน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 โอ้ยอยากเห็นหน้าชัดๆนะโอ้ เธอนี่ก็ไม่ให้เห็นหน้าชัดๆเลยนะ เธอโผล่มาสักไหนฉันก็ไม่รู้แต่จะทำให้ใจฉันมันวันมันไหว โอ้ บายมาเป็นแต่เธอไม่ว้าวเช้าแล้ว อ่าแล้วก็มุดต่อ ใช่ไหมไม่ใช่ เพลงที่สุดหลอนของฉันหายไปแล้วนะจ๊ะ กินน้ำก่อนจ้ะ
อิจฉาเจ๊ตัน
ทำไมเหรอจ๊ะ ปอไหลปอช้ามค่ะ ว้าวเช้าแล้วใช่ค่ะ BOTUN BOTUN พา เห็น BOTUN พี่เห็นน้องวิ่งวิ่งอะไรอะ วิ่ง วิ่งวิ่งเห็น
เพื่อนกับเพื่อน
<laughs> ตัวเล็กๆใช่ไหมไม่ใช่เออตัวเล็กๆใช่ไหม
ไปไหนอะขึ้นไปข้างบนไม่ใช่เหรอ
อ่ะ อ่ะเพื่อนข้างบนเหรอไม่ใช่อ่ะ
ทางขวา
อ้าว อ๋ออ่ะ
ทางขวา
อ้าวชนะแล้วเหรอ
คุณพ่อตาเหล่จังเลยขอบคุณครับ
คุณพ่อตาเลย เช้าเร็วขึ้นเลยอะ
จบแล้วอ่ะ
ใบรับรอง อ่าไม่เห็นน่าสนุกเลยอะแต่ก็ได้อยู่นะใบรับรอง ใบรับรองปีนปีนเขา อ๋อปีนเขาอะ เออไม่เห็นมีอะไรนะทุกคน ก็มีแค่นี้นะคะทุกคน อ่าดูชมวิวหน่อย ถ่ายรูปเก็บไว้หน่อยค่ะ ถ่ายรูปแชะ แชะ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 เสร็จโอเคค่ะเราไปเล่นเกมอื่นกันต่อนะคะ